รถห่างอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแดดก็ร้อนโอ้ยแม่ สวัสดีครับผมสายชลคนโก้ครับขชงขับรถเก่าทำใจครับ วันนี้คือวันที่สิบหกเดือนแปดเลยครับพ่อพี่น้อง หมอน้ำตันครับ ห่างอีกแล้วรถหมอน้ำตัน นี่ด้วย นี่ครับมันทำให้ ลูกยางวาล์วหนามมันมัน รั่วนะครับนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวพ่อพี่น้องเอาไว้เป็นตัวอย่างเด้อครับถ้าใคร รู้ว่าหมอน้ำเจ้าของเริ่มตันนะระบายความร้อนไม่ดีก็ทำซะครับนี่เป็นอย่างผมไหมมัน ต้องถอดปั๊มน้ำมาทำนี่ครับเนี่ย ผมเปิดน้ำไว้แต่เมื่อคืนนี้แล้วครับส่ง งาน จากโคราชซิก็กลับมาจอดแล้วก็ จอดทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ ถอด น้ำครับ ทีนี้ น้ำก็รู้อยู่เนาะถอดตรงไหนถอดใต้ ใต้หม้อน้ำนี่นะครับก็อีกตัวหนึ่งก็นี่เด้อครับ น็อตเป็นรูๆใช่ไหมครับพอพี่น้องดูด้วย ผมเรียกแต่ รูเสือมันแหละครับที่ว่าน้ำมันเข้าไปข้างๆเครื่อง ของผมน็อตเบอร์สิบสี่ครับ อย่าลืมถอดกันได้ด้วยครับพี่น้องเครื่องมือมีครบไม่ต้องกลัวครับพี่น้องถ้าเรามีเครื่องมือครบเราก็สามารถทำได้ ทุกอย่างก็ฝึกเอาทำเอาเลยแกเอ้ย ไม่มีใครเขาเก่งนะครับอาศัยจำเอาฝึกเอา นี่ครับนี่อะไรอีกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากบอกพ่อพี่น้องเนี่ย ถ้าใครกลัวน็อตหายด้วยครับพ่อพี่น้องดูไว้ด้วยครับอันนี้ถ้าคนเองยังไม่เก่งเท่าช่างเขาเนาะ เองก็ถอดใส่ขวดน้ำแบบผมนี่แหละครับนี่นี่ผมกำลังถอดเครื่องมือเครื่องมือถอดออกหมดแล้วแหละ เหลือแต่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เชิงยากกันต้องเอาน้ำยาโซนิฉีดไว้ก่อนครับ น่าจะแล่ดูแล้วน่าจะยาก นี่ครับ ถอดถอดไม่มีกี่ตัวแล้วนี่ถอดตัวนี้แล้วก็นี่ บังลมรูอยู่เนาะก็ตัวนี้ นี่แล้วก็นี่น็อต น็อตประกับสี่ตัวผมเอาเหลือไปตัวหนึ่งเด้อพ่อพี่น้อง เพิ่งจะถอดขางขวาแต่ข้างล่างถอดออกหมดแล้ว นี่แหละครับพ่อพี่น้อง รถ รถรถเก่าก็ต้องทำใจแกไม่ว่าแต่ใครหรอก ใครมีรถเก่าก็ต้องทำใจเลยแกเนี่ย แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ยากอะไรหรอกครับแต่ยังมีเครื่องมือครบทุกอย่าง ทุกอย่างต้องเอาใจใส่ดูแลทุกอย่างแล้วก็มีใจมีเครื่องมือแล้วก็มีใจที่ว่าจะต้องอยากทำเขา นี่วางนี่ที่ น้ำมัน พาวเวอร์มันตันอะไรผมก็ไล่ที่ว่านี่ไล่นี่ โอ้ตั้งนานเลยแกกลัวจะได้ แล้วก็ปุ๊บพาวเวอร์ก็เยอะมันแกรถรถมันเก่าแก เนี่ยเมื่อวานก็ไปลุยโคลนมาส่งงานอยู่โคราชอีโพยแม่ถ้าเขาทำทาง <laughs> นี่ขากล่องผมก็คือเก่าแล้วครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ว่า ใครยังไม่เคย ศึกษาเรื่องการซ่อมบำรุงรถเจ้าของนะครับลองทำดูเลย คือหม้อน้ำนะครับอย่าให้มันตันเป็นดีสู้กับของผมดูทีอย่างผมบอกต้นคลิปแหละดูผมตัวอย่างใช่ไหมเนี่ยผมต้องได้ถอดนี่อีกด้วยนี่ ปั๊มน้ำเนี่ย ถอดปั๊มน้ำถอดหม้อน้ำไปทำอีกโอ้หลายหลายหลายคือจะหลายบาทอยู่แก นี่พ่อพี่น้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เที่ยงคืนครับแดดได้ซ้ำร้อนเลยด้วย โอ้ จอดลานที่เดิมครับ โอเคนะครับพ่อพี่น้อง ก็ พอจะได้ความรู้มั่งมาได้ความรู้มั่งก็ ดูดูเด้อพ่อพี่น้อง ที่ว่าพูดเร็วพูดอะไรก็ขออภัยนะครับผมคนพูดเร็วครับอย่าว่ากันนะครับพยายามฟังให้รู้เรื่องนะพ่อพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเนาะ แล้วถ้าผมมีกันนี่เบื้องต้นกันนี่ผมก็จะถ่ายลงมาเรื่อยๆแหละครับ กินเที่ยวสมนะครับสโลแกนผม โอเคเด้อพ่อพี่น้องใครกำลังเดินทางเดินทาง กลับบ้านถ้าใครกลับกำลังจะกลับบ้านขึ้นมาทำงาน ในเมืองก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อช่วงนี้หน้าฝนก็เพิ่มความระมัดระวังสักนิด ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องผมสายชลคนโก้เหมือนเดิม